พออยู่พออพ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 อัมเก็าสม่อองสมมสิได้มสิบสาัมได้ล่ดเ้าเก้เก้าเก้าเก้าา้เก้าเก้าเก้าาเเก้าเก้าเกาเก้เ้าเก้าเก้าา้้้้้ 14บสามสอ่านแล้วนี่แต่ itation, ส uh, ิบสี่กราเลยสิบี่ดีเดี๋นกามเดี๋ยวเลย้วกระเป๋าแค่านดูดูอนอะไรแสสามสี่้เดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหเจ็ดแปดเก้าสิบ้สิบสอับเมี่มสี้เอวอเอาไปใซ่ต้องไมแต่ว่าเป็นหา โอ้ยเอาดึงยดึงแล้ถึงมาเห็นสงาการู้เอสิบเอ็ดแล้วสิบสองเฮ้เบิ้นเฮ้ยอุ้ยเฮ้เบิเยเบิ

รอยส่อง่ามันมีสเป่า็นมเลวเยยไปลมันขนานาสี่อาวิพ่อแม่ไมหยาโอโมีี่4่องเก่า้บก็เนสเาที่มันกระโดดยังการที่บ้านน่ทั้งสามหกมาคือว่าโอเคนะที่มันซีนนหลานเจ้าตัวซีนเป็นแบไม่โดนไม่ขาดทีบอเราะว่าขบกเลือดเือนะเดี๋ยว่นเป็น้องอ้วาสองร้อย่ไปกินพวกยิงับมีไอจิตมีอย่งเท่าดหนึง ทานทถวนี้แล้วเนาะกินได้หลายคนไปยไหมกูกินได้เหลือว่ามึงอ่ะ 啊！ โอ้คุณดิพีคุณดวันวันเสาร์ต้นเดือนแล้วมีงานมีขค้คุมคนคนเยอะโรงแรมแต่คนเยอะถ้าใครไปค่อยดีงานไหนได้เยอะนะค่ะ